<coughs> วันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมาเล่นเกมกันนะ วันนี้ผมจะมาดูกันว่าในอัปเดตหน้านี้ที่ใกล้จะถึงเนี่ยมันคืออะไร ซึ่งท่านผู้ชมพอที่จะเห็นในภาพนี้แล้วนะว่ามันคืออะไร มันคืออัปเดตหน้านี้มันจะอัปเดต สัตว์เลี้ยงนั่นเอง ก็หลังจากที่อัปเดตของ เจ้า อัปเดตล่าสุดเนี่ยที่มันมีเห็ดมีมะเขือม่วง 4,400 นั่นแหละ ก็หลังจากอัปเดตเจ้าต้นไม้กินคนไปอะนะ มันหลังจากนั้นเนี่ยวันที่ 27 เมษายน ก็ได้มีโพสต์ของคนนี้นะฮะ developer คนหนึ่งนะ เขาบอกว่าอัปเดตสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะให้มีปุ่มบนตัวของสัตว์เลี้ยงหรือไม่มี ซึ่งผลปรากฏว่ามีปุ่ม ชนะไป 65% ไม่มีปุ่ม มีผลโหวต 27% something else ก็คืออะไรบางอย่าง 8% นะ นี่คือเวอร์ชั่นแบบมีปุ่มนะฮะของสัตว์เลี้ยง คนข้างหลัง 4 คนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะว่าพวกเขาทำหน้าที่อะไร มันมีอยู่ในเกมแล้วตอนนี้ แต่ว่าคนนี้มากกว่า คนนี้จะเป็นคนที่อาจจะขายสัตว์เลี้ยงให้เรานะ แล้วก็อันนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงต่างๆ มีกระต่าย มีไก่ มีหมู มีหมา หลากสีเลยนะฮะ แล้วก็มีวัวด้วย ตรงด้านซ้ายผมไม่รู้ว่ามีอะไรอีก ซึ่งอันนี้คือเวอร์ชั่นของ มีปุ่มนั่นเอง สัตว์เลี้ยงมีปุ่ม มันเป็นลายแบบนี้เลยนะ ลายตรงพื้นเลย แต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นแบบไม่มีปุ่ม จะเป็นแบบนี้ ไม่มีปุ่มมันจะดูเกลี้ยงเกลาดูสะอาดตานะ ผมชอบแบบนี้มากกว่ามีปุ่มนะ มีปุ่มแล้วมันจะดูแบบเลโก้ไปหน่อย ซึ่งมันดูรกหูรกตานะ เอาจริงๆ <laughs> มันดูแบบรกๆแปลกๆอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไร ซึ่งผลโหวตมันออกมาแล้วไงว่า ขอเอาแบบมีปุ่มแล้วกัน What about this ก็คืออันนี้มันคือเกี่ยวกับอะไรเหรอ ก็คือเกี่ยวกับมีปุ่มไม่มีปุ่มเหมือนเดิม ก็ ผลโหวตก็ชนะที่มีปุ่มนะ เหมือนเดิมนะ นี่ก็ประมาณนี้นะ มีสัตว์เลี้ยงมีแมวด้วย มีวัว หมู เฮ้ย เห็นอะไรข้างหลังฮะ ต้นซากุระ ไอเห็ดนี่มันเห็ดจิ๋วหรืออะไร <laughs> เห็ดของที่อัปเดตล่าสุดใช่ไหม นี่ มีต้นซากุระซะด้วย น่าสนใจจริงๆเลย นี่คือเวอร์ชันเคียงเกานะ เวอร์ชันไม่มีปุ่ม อันเนี้ยเขาก็พิมพ์มายาวๆ โอ้โห พิมพ์ยาวเหยียดลงมาเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังนะว่า เขา พิมพ์อะไรมา ผมจะใช้ ChatGPT ในการแปลข้อความนี้นะ นี่คือ ChatGPT นะที่บอกมา เขาบอกว่า แค่จะชี้แจงเกี่ยวกับสัตว์ ที่อาจจะดูน่ารังเกียจ พวกมันจะไม่ใช่แค่สัตว์ในแบบในเกมพวกทำเงินง่ายๆทั่วไป ก็คือเขาจะสื่อถึงว่า มันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงที่เหมือนแบบว่าใน Pet Simulator ที่ต้องเติมหาไข่หานู่นหานี่ แล้วก็แบบหาเงินง่ายๆอะไรอย่างงี้ ไอเดียหลักมีดังนี้ คุณเนี่ยจะสามารถวางไข่ในสวนของคุณและรอให้มันฟักออกมาได้ เมื่อสัตว์เลี้ยงฟักออกมาแล้ว มันอาจจะมีขนาดที่แตกต่างกัน เหมือนกับพืช เหมือนกับพืชนี่หมายถึงว่ามันมีโอกาสที่สัตว์เลี้ยงโตแบบเริ่มเทิมบิ๊กฟุตเลยไหม <laughs> ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าพืชในสวนของเราบางอันมันก็ใหญ่เริ่มเทิมอ่ะ ไม่รู้ว่าสัตว์เลี้ยงยังเป็นไงนะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยที่อายุที่0นะก็เพิ่งเกิด การให้อาหารสัตว์เลี้ยงทุกวันจะทำให้อายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็คือการให้อาหารให้มันเรื่อยๆ แล้วมันก็จะตัวใหญ่ขึ้นนะ ตัวโตขึ้นอายุเยอะขึ้นมั้ง ถ้าให้เดานะ ถ้าสัตว์เลี้ยงหิวมันจะหยุดเติบโตทันที ก็คือถ้าไม่ให้อาหารมันก็จะไม่โตนะ สัตว์เลี้ยงจะเดินเล่นอยู่ในสวนของคุณ แต่ละตัวจะมีลักษณะเฉพาะตัว ก็คือมีความสามารถก็มีความสามารถพิเศษของมันเอง เช่นผึ้งก็อาจจะผสมเกสรผลไม้ด้วย การกลายพันธุ์ของการผสมเกสร โอ้ ตัวผึ้งนี่น่าจะเป็นตัวโหดอยู่นะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นการผสมเกสร การกลายพันธุ์อย่างนั้นเหรอ ก็ทำให้มันออกผลได้แบบว่าระดับโกระดับ เรนโบว์หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ หรือนกอาจจะกินผลไม้แบบสุ่มแล้วถ่ายเมล็ดออกมาหลังจาก1ชั่วโมง ก็ สุดยอดเลย ก็คือกินผลไม้แล้วมีโอกาสที่จะสุ่มเมล็ดออกมาด้วย สุดยอด แต่ว่าจะกินผลไม้แบบสุ่ม ตัวอย่างอื่นๆ เช่นหนอนที่ช่วยทำให้ดินอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ทำให้พืชเติบโตเร็วขึ้น อันนี้คือตัวอย่างที่ยังไม่แน่นอนนะ และอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงภายหลัง ก็มันมีโอกาสที่บางตัวอาจจะไม่มีหรือมี หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้นะ ก็อย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรกับ สิ่งนี้มาก รออัปเดต มาจริงๆจังๆแล้วกันนะ สัตว์เลี้ยงบางตัวเนี่ยอาจมีความสามารถในการทำงานร่วมกันอีก และจัดองค์ประกอบในสวนเพื่อให้ได้ผลไม้หรือกลายพันธุ์ที่หายากขึ้น ซึ่งจะเกิดได้เฉพาะ เมื่อมีสัตว์เลี้ยงชุดนั้นเท่านั้น เช่น ผึ้งตัวหนึ่งอาจผสมเกสรดอกไม้ในขณะผึ้งอีกตัว เปลี่ยนดอกไม้ที่ถูกผสมเกสรให้กลายเป็นน้ำผึ้ง ทั้งหมดนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในภายหลัง แต่ไอเดียโดยรวมมีประมาณนี้ เป็นอัปเดตที่น่าสนใจดีนะ โดยใช้ ไอเดียคือใช้สัตว์เลี้ยงในการ มาช่วยทำให้พืชเราเนี่ยมีผลที่หายากขึ้น หรืออะไรต่างๆนานานะ ช่วยให้ดินอุดมสมบูรณ์ขึ้น ซึ่ง มันดูเป็นไอเดียที่เจ๋งดีนะ ผมชอบมาก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในชั่วโมงที่7นะ 7โมงเช้า ก็เกิด อันนี้อีกแล้วนะ Thunder Thunder Light from the clouds Next hour shall you appear and we may feed the angry plant คือตอนที่มันอัปเดตวันที่ 27นะเมษายนมัน ทาง developer เขาได้เสก Thunder ก็คือ Thunder Storm อ่ะในชั่วโมงที่ 8 มั้ง เขาบอกว่า next hour ก็คือ 1 ชั่วโมงต่อมานั่นแหละ ก็คือชั่วโมงที่ 8 ก็มีฟ้าผ่า แต่ว่าผมไม่ทัน ผมยังไม่ตื่นเลยตอนนั้นน่ะ ก็เลยอดเลย ถ้าท่านผู้ชมที่อยากที่จะแบบรู้ข่าวสารหรืออะไรต่างๆ นานาเกี่ยวกับ Grow a Garden นะ ก็ให้เข้ามาใน Discord ของเกมนี้ ท่านผู้ชมก็จะสามารถรู้ได้ว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้างอะไรเงี้ยเผื่อมันมีแบบ Thunderstorm เนี่ย ก็จะได้ทันกัน <laughs> ผมไม่ทันอะโถI will make gear like sprinkler stack this update มันจะบอกว่าสามารถ stack sprinkler eventually we want to add a chest but right now we can't โอ้ จริงๆแล้วเนี่ยเขาอ่ะอยากที่จะอัปเดตหีบมาด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังทำไม่ได้ พวกเรายังทำไม่ได้ โอ้ ถ้ามีหีบนี่ดีนะ เพราะว่าจะได้ใส่ของใส่อะไรง่ายขึ้นเนาะ ก็อันนี้คือเขาบอกว่านี่คือเป็นการดูสัตว์เลี้ยงครั้งแรกนะฮะ ก็คือพวกเรายังคงทำงานเกี่ยวกับการแบบคิดบล็อกและเส้นทางของสัตว์เลี้ยงเนี่ย ให้มันเดินแบบไม่ได้เดินไปสุ่มๆทั่วๆไปอ่ะ ก็เรามาดูกันนะว่าคลิปนี้เป็นยังไง เนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่านี่สัตว์เลี้ยงหมาน้อย นี่เขาพยายามที่จะไม่ให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยเดินไปสุ่มๆไปเรื่อยๆจนแบบไอ้นี่เกินไปอะนะ แบบมั่วเกินอะไร ผมก็ไม่รู้นะว่า ability ของก็คือความสามารถของหมาเนี่ยมันมีอะไรนะ ตอนนี้ก็เห็นได้แค่ว่ามันมีแค่เดินไปเดินมาอย่างเดียว โอ้โห ทำไมมีสายฟ้าเยอะจังเลยอะขอแคคตัสฟ้าผ่าได้ไหม ผมยังไม่มีเลยตอนเนี้ย <laughs> ฟ้ามันไม่ผ่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะท่านผู้ชม ผมจะบ้าแล้วเนี่ย เล่นมา 2-3 วันแล้วฟ้ายังไม่ผ่าเลย อุตส่าห์แบบรอตั้งนานก็ประมาณนี้นะสำหรับการสรุปอัปเดตในครั้งหน้านะ ซึ่งอัปเดตในครั้งหน้าเนี่ย เขาบอกว่าจะมาเดี๋ยวผมไปดูให้นะแป๊บนึง ลองเข้ามาใน Roblox ในหน้าของ Grow a Garden นะ มันคือสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงมาถึงแล้วทำให้สวนของคุณมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นด้วยสัตว์เลี้ยงเนี่ย เรากดเข้าไปเลยนะ นี่ก็คือเขาบอกว่าเดือนหน้านะฮะ ในเดือนพฤษภาคมวันที่ 3นั่นเองก็คือวันเสาร์เวลา 9 PM เนี่ย จะอัปเดต Animal ก็คืออัปเดตสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ในช่วงเดือนหน้ามีอัปเดตแน่นอน นี่ก็เป็นการดูอัปเดตที่จะมาในอนาคตนะฮะ ก็มีประมาณนี้สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วย แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า